ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนก็พบกับกูอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะแน่นอนก็จะต้องมีอะไรที่แบบว้าวและเป็นประโยชน์เนี่ยมาฝากเพื่อนๆอีกเหมือนเคย ก็วันนี้นะคะกุ๊กตั้งใจจะมาพูดถึงครีมตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นครีมที่ทำออกมาเพื่อคนที่มีผิวแพ้ง่ายเรื้อรัง แห้งแดงลอกเป็นขุยนะคะ เป็นผดผื่นคันหรือเป็น sebderm หรือสะเก็ดเงินเนี่ยก็ใช้ได้ คือเรียกได้ว่าเป็นครีมที่ออกมาเพื่อแบบจบปัญหาการที่แบบเสาะหาครีมแล้วก็ใช้วน loop แล้วใช้อะไรก็ไม่หายสักทีอะไรอย่างเงี้ย ก็วันนี้เนี่ยถ้าเกิดใครมีปัญหาตามที่กูกล่าวไปนะคะ ก็ต้องฟังเลยสนอคนนี้นะคะก็คือนี่เลยนะคะ เขามีชื่อว่าแบรนด์ Zermix นะคะ แบรนด์เวชสำอางตัวดังอันดับหนึ่งเลยนะคะ ที่คลินิกผิวหนังเนี่ยเขาเลือกใช้กัน คือ Zermix เนี่ยนะคะเขาเป็นแบรนด์เวชสำอางเนาะที่ได้รับการคิดค้นและวิจัยนะคะ ร่วมกันระหว่างคณะแพทย์แล้วก็เภสัชนะคะ มานานกว่า สามสิบ ปีเลย ก็คือเรียกได้ง่ายๆว่าแบบเป็นอะไรที่แบบคิดค้นและตั้งใจคิดมาจริงๆ เพื่อคนผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะ แล้วโดยปกติแล้วนะคะ เวลาที่เขามีการสั่งจ่ายยาให้คนไข้เนี่ยก็จะมีการจ่ายตัว Zermix เนี้ยให้คนไข้ใช้ด้วย ซึ่งหลักๆก็อย่างที่บอกไปนะคะ ก็จะเหมาะกับคนที่มีปัญหาอ่ะผิวแพ้ง่ายเรื้อรังนะคะ แพ้ง่ายมากๆ เป็นโรคสะเก็ดเงินนะคะ เป็น sebderm หรือเป็นโรคผื่นผิวหนังอื่นๆนะคะ แล้วก็รวมถึงสิวด้วย ซึ่งบอกเลยว่าสิวเนี่ยเป็นโรคผิวหนังชนิดนึงเหมือนกันนะ และเป็นอะไรที่ควรจะรักษาให้หายไม่ควรปล่อยไปตามยถากรรมนะคะ เพราะว่ายิ่งปล่อยไปเนี่ยรอยสิวหลุมสิวเอยเนี่ยก็ยิ่งรักษายากขึ้นไปอีก แล้วถ้าเกิดใครนะคะที่มีผิวที่แพ้ง่ายมากๆเหมือนกุ๊กนะคะ ก็ใช้ได้เลยนะ เพราะว่า Zermix เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่แบบสูตรอ่อนโยนสูงมาก ปลอดภัยนะคะ ไม่มีสเตียรอยด์นะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์พาราเบนและสารกันเสีย ซึ่งในบางคนเนี่ยก็อาจจะมีอาการที่แพ้ง่ายถึงขนาดที่ว่าแพ้สารกันเสียหรือพาราเบนในเครื่องสำอางก็มีเหมือนกันนะ ก็สำหรับตัวแรกที่จะมาพูดถึงกันนะคะ ก็คือนี่เลยนะคะ น้องคือ Zermix Cream นะคะ คือเขาเป็น moisturizer ตัวดังนะคะ ที่ล็อกความชุ่มชื้นไว้ในผิวเนี่ยได้ยาวนานถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเลย มี Advanced Ceramide Complex Technology จากเยอรมันเนาะที่มีสารประกอบจาก ceramide ถึง สาม ชนิด คือ ceramide หนึ่งสามหก ผสมผสานกับ fatty acid แล้วก็คอเลสเตอรอลนะคะ หรือกรดไขมันแล้วก็คอเลสเตอรอลนั่นเอง ภายในรูปแบบของการเรียงตัวของไขมันหลายชั้นที่ทำเสมือนกับ stratum corneum นะคะ หรือผิวหนังชั้นนอกทำให้เกราะคุ้มกันผิวแข็งแรงพร้อมกับเก็บความชุ่มชื้นให้ยาวนานซึ่งเขานะคะก็ใส่สารให้ความชุ่มชื้นมาด้วยกัน สอง ตัวนะคะ ตัวแรกเลยเนี่ยก็คือ Kabuka Butter ก็จะเป็นสารให้ความชุ่มชื้นจากเมล็ดโกโก้นะคะ ก็จะช่วยได้ดีมากๆเลยนะในการลดอาการแห้งและคันของผิวส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ Aloe Vera นะคะ หรือว่านหางจระเข้นั่นเอง ซึ่งอันนี้หลายๆคนก็คงรู้อยู่แล้วนะว่าเขาเนี่ยนอกจากจะให้ความชุ่มชื้น ก็ยังช่วยปลอบประโลมผิวและลดอักเสบ และลดอาการระคายเคืองของผิวได้ดีมากๆ ซึ่งตัวครีมเนี่ยนะคะเขาก็จะเหมาะกับคนที่มีผิวแห้งคันลอกเป็นขุย หรือว่าคนที่ผิวแห้งมากๆนะคะ รวมไปถึงคนที่มีแนวโน้มจะเป็นผื่นภูมิแพ้ผิวหนังด้วยสำหรับเนื้อครีมนะคะ เข้มข้นเลยทีเดียวนะ ซึมได้ดีแต่ก็ไม่ได้รู้สึกหนักผิวนะ อย่างถ้าทาแบบทุกวันเนี่ยกุ๊กก็จะทาบางๆนะคะ ไม่ได้ทาเยอะมาก แต่ถ้าช่วงไหนมีปัญหาผิวระคายเคืองนะคะ ฮอร์โมนเหวี่ยงอย่างเงี้ยก็จะบวกเยอะหน่อย ขยันทาหน่อยเนี่ยบอกเลยว่าไม่กี่วันนะรู้เรื่อง ซึ่งเขาก็จะมี สอง ขนาดให้เลือกด้วยกันนะคะ ก็คือ สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ และ ห้าสิบมิลลิลิตร ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และตัวครีมผ่านไปแล้วนะคะ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่กุ๊กชอบมากๆเลยก็คือนี่เลย ตัวนี้นะคะก็คือ Zermix Forte Cream นะคะ คือเขาจะเหมาะกับคนที่แบบผิวแพ้ง่ายเป็นพิเศษ ผิวที่แบบมักจะมีรอยแดงเกิดได้ง่ายเวลาเกิดอาการแพ้ มีผื่นคันระคายเคือง ผิวที่มีแนวโน้มจะเป็นแบบผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง หรือเป็น sebderm และสะเก็ดเงินน่ะก็คือใช้ตัวนี้ได้เลย คือนอกจาก Advanced Ceramide Complex Technology จากเยอรมันผสมผสานกับกรดไขมันและคอเลสเตอรอลแล้วเนี่ย แบรนด์เขาเคลมมาแล้วว่าเป็น Moisturizer with Korea Innovation for Sensitive Skin นะคะ และช่วยลดการอักเสบของผิวเนี่ย เทียบเคียงสเตียรอยด์อ่อนๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเขาเนี่ยเป็นสูตรที่ปราศจากสเตียรอยด์นะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว้าวมากๆ ซึ่งตัว Forte Cream นะคะเขาก็จะใส่ Active Ingredient มาด้วยกัน สอง ตัว อันแรกนะคะก็คือ Chaga Mushroom เป็นราชาเห็ดสมุนไพรจากแถบไซบีเรีย ที่คุณสมบัติเป็น Antioxidant แล้วก็ Anti-inflammatory นะคะ ช่วยลดอาการอักเสบของผิวหนัง ลดเลือนรอยแดง ลดอาการผื่นคันแพ้ได้ดีมากๆ อีกตัวนะคะคือ Rhodiola rosea ซึ่งเป็นพืชจากป่าเมืองหนาวในแถบอาร์กติก เขาจะมีประสิทธิภาพในการต่อต้านอนุมูลอิสระเนี่ยสูงมากๆ ช่วยปกป้องไม่ให้เซลล์ผิวของเรานะคะ เสื่อมสภาพ แล้วก็ช่วยลดอาการเหนื่อยล้านะคะ หรือว่าแบบเออหน้าเหนื่อยผิวเหนื่อยเนี่ยได้ดีมากๆเลยแล้วจริงๆเนี่ยเขาก็มีใส่สารให้ความชุ่มชื้นมาอีก สี่ ตัวนะคะ ซึ่ง สอง ตัวแรกเนี่ยก็จะเหมือนกับในตัวครีมนั่นแหละ ก็คือ Kapuka Butter ก็อะโลเวล่านะคะ แต่ก็จะมีเพิ่มเติมนะเป็นอีก สอง ตัวก็คือ Shea Butter นะคะ ก็เป็นตัวที่ความชุ่มชื้นได้ดีมากๆ ช่วยให้ผิวนุ่มแล้วก็ฉ่ำ ที่สำคัญก็ยังช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระได้ด้วย อีกอันนึงนะคะก็คือ Olea Europaea Fruit Oil นะคะ หรือว่า Olive Oil นั่นเอง ก็จะเป็นน้ำมันมะกอกนะคะที่อุดมไปด้วย Fatty Acid มี Oleic Acid ที่สามารถช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวเนี่ยได้ดีทีเดียว และตัวนี้นะคะจริงๆกุ๊กว่าไม่ได้ต่างกับตัวแรกมากนะ คือเนื้อเนี่ยเขาก็ทาแล้วซึมได้ดีนะคะ แต่ก็รับรู้ได้เลยว่าเข้มข้นมาก ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดกุ๊กมีผื่นคันนะคะ จะรีบทาเลยทีเดียว ทาติดต่อกันเนี่ยช่วยได้ดีมากๆเลย แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดใครอยากจะใช้เป็นประจำก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเฉพาะเวลามีอาการนะคะ อย่างเช่นคนที่มีปัญหาผิวหนังอักเสบเนี่ยที่มีอาการมันเป็นหายเนี่ยก็สามารถใช้ Zermix Forte ทาประจำได้ เขาก็จะช่วยลดอาการแล้วก็ลดการกลับมาเป็นซ้ำได้ดีเลยที่สำคัญเนี่ยเขาจะช่วยฟื้นบำรุงผิวที่กำลังอ่อนแอบอบบางเนี่ยนะคะ ให้กลับมาแข็งแรงได้ดีขึ้นด้วย แล้วตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะคะหมอผิวหนังเขาก็จะจ่ายให้กับเคสที่แบบว่าเออมีอาการผิวระคายเคือง มีผิวหนังอักเสบแบบไม่ติดเชื้อ เช่นระคายเคืองรอยแดง สิวผดผื่นคัน ผื่นภูมิแพ้ sebderm และสะเก็ดเงิน หรือว่ากลุ่มคนผิวแพ้ง่ายที่เป็นสิวราคานะคะก็มีสเตียรอยด์น้ำหอมแอลกอฮอล์พาราเบนและสารกันเสียด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยสบายใจได้เลย แล้วเขาก็มีให้เลือกสองขนาดด้วยกันนะคะก็คือ ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ หกสิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เขาก็มีอายุจัดเก็บได้ยาวนานนะคะ ถ้ายังไม่เปิดเนี่ยจะเก็บได้ถึง สอง ปี หก เดือนเลยทีเดียว แต่ถ้าหลังเปิดแล้วเนี่ยก็ควรใช้ให้หมดภายใน หก เดือนนะ แล้วก็สำหรับวิธีการใช้เนี่ยอันนี้แล้วแต่เลย คือจะใช้ปริมาณปกติก็ได้ หรือว่าจะทามาเป็นครีมหนาๆ เหมือนบางทีเวลาที่กุ๊กผิวระคายเคืองมากๆ ก็จะทาก่อนนอนเนี่ยก็ work มากเหมือนกัน อ่ะโดยสรุปนะคะ Zermix ทั้ง สอง ตัวเนี่ยเขาก็จะเหมาะกับคนผิวแพ้ง่ายและมีปัญหาผิวบอบบางทั้งคู่เลย แต่ในการจะเลือกใช้นะคะ ก็จะมีความต่างหลักๆ คือตัว Zermix ครีมนะคะแนะนำสำหรับคนที่มีปัญหาผิวแห้งผื่นคันเป็นขุยแห้งมาก หรือว่าเป็นภูมิแพ้ผิวหนังก็ใช้ได้ ส่วน Zermix Forte Cream นะคะ ก็จะเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายระคายเคืองมีรอยแดงแห้งลอก เป็นผื่นคัน sebderm ผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง แล้วก็สะเก็ดเงินนะคะ โดยทั้งสองตัวเนี่ยสามารถใช้ได้ทุกวันนะ แล้วก็แอบกระซิบบอกกันนะคะสำหรับใครที่ติดตามกันนะคะ แล้วก็สนใจอยากจะซื้อตัว Zermix มาใช้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะ ก็คือยอดช็อปนะคะครบ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไป ก็สามารถใส่โค้ดนะคะ ZermixDR ก็จะลดเลยนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือสูงสุดถึง สองร้อย บาท และก็จะเป็นในช่องทาง Shopee เท่านั้นนะ และนอกจาก Shopee นะคะ ก็ยังมีอีกหลายช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Lazada นะคะ Facebook หรือ Line โอ เอ เดี๋ยวยังไงกุ๊กแปะพิกัดไว้ในแคปชั่นนะ ก็สำหรับใครนะคะที่ยังแบบว่าเออหาตัวที่ถูกใจที่จะมาบำรุงผิวให้กลับมาแข็งแรงไม่เจอเนี่ย ก็แนะนำ Zermix เลยค่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย